สวัสดีค่ะ ช่างทำเล็บมือใหม่ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมากๆเลยก็คือ การถอดสีเจลแบบ soak off ยังไงให้ถูกวิธีที่สุด ให้เล็บลูกค้าแข็งแรงสวยงามไม่พังค่ะ โอ้ยจริงเลยค่ะพี่ หนูเจอบ่อยมากเลย ลูกค้าถอดเจลมาจากที่อื่นแล้วเล็บบางเฉียบเลยค่ะ บางคนคือเจ็บปลายนิ้วไปเลย แบบหนูก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงดี นั่นแหละค่ะ คือปัญหาหลักเลย ต้องจำกฎข้อนี้ให้ขึ้นใจเลยนะ การแกะเจลก็คือการแกะหน้าเล็บจริง ๆ ของเราออกไปด้วย ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ คือเจลเนี่ยมันยึดกับหน้าเล็บเราแน่นมากๆ พอเราไปดึงไปลอกมันออกเนี่ย มันก็ดึงเอาชั้นหน้าเล็บจริง ๆ ของเราหลุดตามไปด้วยเลย ผลที่ตามมาก็คือ เล็บบาง เจ็บ แล้วก็เปราะแตกง่ายสุดๆเลยค่ะ โห น่ากลัวมากเลยค่ะ แล้วถ้าเราจะถอดแบบที่มันถูกวิธีจริง ๆ เนี่ย เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างคะ มันจะยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะสำหรับมือใหม่นะ อุปกรณ์พื้นฐานมากๆเลย มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่เราต้องใช้บ้าง
ผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ ก็จะมีตะไบ อันนี้เอาไว้เปิดหน้า top coat ก่อนเลย แล้วก็มีสำลีไร้ขนอะซิโตน อันนี้ขาดไม่ได้เลยเนาะ แล้วก็ฟอยล์หรือว่าใครมีเป็นคลิปหนีบก็จะสะดวกมากค่ะ จากนั้นก็เป็นไม้ส้มหรือที่ดันเจล buffer นุ่มๆ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือน้ำมันบำรุงจมูกเล็บค่ะอ๋อส่วนเครื่องเจียเนี่ยถ้าเรายังไม่ชำนาญนะ ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนรับรองว่าเอาอยู่แน่นอน โอเค พออุปกรณ์เราพร้อมแล้วเนี่ย ก็มาเริ่มลงมือทำตามขั้นตอนกันเลยดีกว่าค่ะ ทำตามนี้เป๊ะๆเลยนะ รับรองว่าเล็บลูกค้าสวยสุขภาพดีไม่พังแน่นอนค่ะ ขั้นตอนหลักๆ เนี่ยมีแค่ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ แค่นั้นเองค่ะ คือ หนึ่ง. ตะไบหน้า top ออกก่อน สอง. ห่อด้วยอะซิโตน สาม. เช็คแล้วก็ค่อยๆ ดันออก และสุดท้ายคือการเก็บงานแล้วก็บำรุง เดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันทีละ step เลยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าสำคัญที่สุดก็คือการตะไบหน้า top coat ออกไปก่อน เพื่อเปิดทางให้อะซิโตนเนี่ยมันซึมลงไปทำงานได้ เอ่อ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า ต้องตะไบออกแค่ไหน หนูแบบกลัวมากเลยค่ะ กลัวจะตะไบโดนหน้าเล็บจริงของลูกค้า เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จุดสังเกตง่ายนิดเดียวเลย เราจะตะไบแค่ให้ความเงามันหายไปทั้งหมด ให้ผิวเล็บมันดูด้านๆทื่อๆก็พอแล้วค่ะ ย้ำเลยนะว่าอย่าตะไบลงไปลึกจนถึงหน้าเล็บจริงเด็ดขาด เอาแค่ชั้นเงาๆข้างบนสุดออกก็พอค่ะ
พอหน้าเล็บด้านแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันที่ขั้นตอนที่ สอง เลย ก็คือให้ชุบสำลีกับอะซิโตนให้ชุ่มแบบพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องถึงกับเยิ้มนะ วางลงบนหน้าเล็บ แล้วก็ใช้ฟอยล์ห่อให้แน่นเลย หรือถ้าใครมีคลิปหนีบก็หนีบไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ แต่เวลาเนี้ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับความหนาแล้วก็ชนิดของเจลด้วยนะคะ
ครบ สิบ นาทีแล้วค่ะพี่ หนูเอาออกแล้วขูดได้เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นๆเลยค่ะ ตรงนี้แหละคือจุดที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่ช่างมือใหม่พลาดกันบ่อยที่สุดเลยค่ะ เราต้องเช็คก่อน ผู้เชี่ยวชาญให้เราค่อยๆ เปิดฟอยล์ดูทีละนิ้วนะคะ ถ้าเห็นว่าสีเจลมันดูพองๆขึ้นมาหรือนิ่มๆ ร่อนๆ ออกมาแล้วเนี่ย แบบนี้แหละคือพร้อมให้เราดันออกเบาๆ ได้เลย แต่ถ้าเปิดมาแล้วมันยังดูแข็งโป๊ก ติดแน่นกับเล็บอยู่เลยเนี่ย ห้าม ห้ามฝืนขูดเด็ดขาดนะคะ ให้ห่อกลับไปเหมือนเดิม แล้วรออีกสัก ห้า นาทีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญท่องกฎทองคำข้อนี้ไว้ในใจเลยค่ะ ถ้ายังไม่พองก็ต้องแช่ต่อ ห้ามขูดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการที่เราไปฝืนขูดตอนที่เจลมันยังแข็งๆอยู่นี่แหละค่ะ คือตัวการหลักเลยที่ทำให้หน้าเล็บพังยับเยิน ทีนี้พอเราดันเจลที่มันนิ่มๆออกหมดแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือใช้ buffer ที่มันนุ่มๆนะคะ ตะไบเก็บความเรียบร้อยเบาๆเท่านั้นพอ แล้วก็ตามด้วยการทาน้ำมันบำรุงจมูกเล็บ หรือครีมบำรุงดีๆ เพื่อคืนความชุ่มชื้นกลับไปให้เล็บกับผิวรอบๆค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็รู้วิธีที่ถูกต้องกันไปหมดแล้วเนอะ ต่อไปเนี่ยเราจะมาทบทวนกันหน่อยดีกว่าว่า มี ห้า ข้อผิดพลาดอะไรบ้าง ที่มือใหม่มักจะเผลอทำกันบ่อยๆ จะได้ระวังตัวกันไว้เนอะ ดีเลยค่ะพี่ จะได้ไม่ทำพลาดเลย ข้อแรกเลยนะ และสำคัญที่สุดคือ ห้ามแกะหรือลอกเจลเองเด็ดขาด อันนี้ต้องย้ำกับลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้หนูจำขึ้นใจเลยค่ะ
ดีมากค่ะ ข้อ สอง คือ ตะไบ top coat ออกไม่หมดทำให้น้ำยามันซึมเข้าไปไม่ได้ผล สาม คือใจร้อนเกินไป แช่ไม่ครบเวลาแล้วก็ไปฝืนขูดแรงๆ สี่ คือบางคนใช้เครื่องเจียวแรงเกินไปจนกินหน้าเล็บ และสุดท้ายคือ ถอดเสร็จแล้วจบเลย ไม่บำรุงต่อค่ะ ทั้งหมดนี้แหละค่ะที่ทำให้เล็บพังได้ง่าย ๆ เลย เอาละเพื่อให้จำได้ง่ายขึ้นไปอีก เรามาดู checklist สรุปขั้นตอนทั้งหมดกันอีกสักรอบนะคะ อันนี้เก็บไว้ใช้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
มาทบทวนกันง่ายๆอีกทีนะคะ หนึ่ง. ตะไบ top coat ออกให้หมดจนไม่เหลือความเงาเลย สอง. ห่ออะซิโตนให้แน่น ๆ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที สาม. เช็คให้ชัวร์ว่าเจลมันพองและนิ่มแล้วจริง ๆ ก่อนจะเริ่มดันออก และข้อที่สำคัญที่สุดคือถ้ามันยังไม่นิ่ม ห้ามขูดเด็ดขาด ให้ห่อแล้วรอต่อค่ะ สุดท้ายก็คือ buff เบาๆ แล้วก็บำรุงด้วย oil เยอะๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ยากเลย พอเรารู้วิธีที่ถูกต้องแบบมืออาชีพแล้วเนี่ย การถอดเล็บเจลก็จะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป ทีนี้ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ลองคิดดูสิคะว่ามีขั้นตอนไหนที่เราจะเริ่มใส่ใจเป็นพิเศษได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้เล็บของลูกค้าทุกคนที่เราดูแล แข็งแรงแล้วก็สวยงามอยู่เสมอนะคะ